นิยายเรื่องสั้นของดอกลั่นทมแนวอีโรติก เรื่อง เขาคือใคร เป็นครั้งแรกสำหรับนิชา ลูกขุนหนูสาวแสนสวยวัย 18 ปี ที่มีโอกาสได้ติดตามคุณพ่อคุณแม่ไปราชการที่ต่างประเทศ ประเทศออสเตรเลีย เป็นดินแดนที่มีความใฝ่ฝันของคนหลายๆคน รวมทั้งนิชาที่เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เด็กสาววัยสวย ผิวขาวราวกับสาวเกาหลีคนนี้ มีความใฝ่ฝันที่คุณพ่อเคยรับปากว่า หลังเรียนจบม.8 ท่านจะพานิชาไปเที่ยวสักครั้ง ถ้ามีราชการที่นั่น และมันก็เป็นความจริง เมื่อในการร่วมประชุมนายทหารระดับสูงของกองทัพ มีรายชื่อของพลโทเรวัตอยู่ในนั้น และก็ได้รับเชิญในการประชุมร่วมในครั้งนี้ด้วย สัมผัสแรกบนแผ่นดินออสเตรเลีย นั่นก็คือบรรยากาศที่หนาวเย็น นิชากอดแขนคุณแม่แกไม่ยอมห่าง นอกจากคุณพ่อแล้ว ยังมีนายทหารระดับสูงของไทยอีกหลายคน ร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ แต่นิชาไม่รู้จักเลยแม้แต่คนเดียว มีนายทหารของออสเตรเลีย2 นาย มารอรับที่สนามบิน และพาไปที่ห้องรับรอง ซึ่งก็คือร้านอาหารหรูข้างล็อบบี้นั่นเอง ซึ่งที่นั่น ก็มีนายทหารของทั้งออสเตรเลียและทหารไทย ที่ได้รับคำเชิญเดินกันขวักไขว่ บ้างนั่งดื่มกาแฟ บ้างก็สั่งอาหารมานั่งรับประทานกันที่โต๊ะ แม่คะ หนูอยากไปห้องน้ำค่ะแม่ ก็ไปสิลูก เดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ มีป้ายบอกทางหนูไปคนเดียวก็ได้ค่ะ คุณแม่พยักหน้ายิ้มตามใจ ปล่อยให้นิชาเดินออกไปตามลำพัง เพราะสถานที่ ดูแล้วพอที่จะไว้ใจได้ หญิงสาวเดินไปตามทางที่มีป้ายเขียนบอก แต่ต้องมาสะดุดเอาจุดสุดท้ายที่ไม่มีป้ายบอกทาง นิชาหันไปมองโดยรอบ มองไปมองมา แล้วจู่ๆก็สัมผัสกับสายตาคู่หนึ่ง ที่สังเกตได้ว่า กำลังจ้องมาที่เธอเขม็ง สาวน้อยหันไปสบตาคู่นั้นทันที นิชาเลิกคิ้วสูงเหมือนตั้งคำถามไปที่คนมอง ให้เขารู้ตัวว่าเธอเห็นเขามองเธออยู่นะจ๊ะ เขาเป็นชายหนุ่มร่างสูงโปร่ง ผิวขาวหน้าตาดี ลักษณะเหมือนคนไทย หรือไม่ก็คนเอเชีย ที่เธอก็ยังเดาไม่ออกว่าเป็นชาติไหนกันแน่ การแต่งตัวของเขาราบเรียบ คล้ายนักท่องเที่ยวทั่วๆไป อาการไม่ลุกลี้ลุกลน สองมือล้วงกระเป๋ากางเกง เขาเดินตรงมาที่เธอพร้อมกับรอยยิ้ม เธอเองเห็นแล้วก็ยิ้มตอบ แต่เขากลับเดินผ่านหน้าเธอไปเฉยๆ ไม่มีการทักทายใดๆ จนนิชาเก้อ และรู้สึกขำขัน จนต้องหัวเราะให้กับตัวเอง
อีกาบ้า
ที่ยิ้มเก้ออยู่คนเดียว
ปล่อยให้ฉันยิ้มคนเดียวได้
นิชาหันกลับมามองตามหลังชายคนนั้น เห็นแต่ด้านหลังที่ได้สัดส่วนของเขา เดินจากไปหายลับไปกับมุมระเบียง นิชายอมรับว่าเขาเป็นผู้ชายที่อยู่ในสเปค ที่เธอเคยชื่นชอบอยู่ในใจมานาน แต่กลับต้องมาเจอเข้าโดยบังเอิญโดยที่ไม่ตั้งใจ หญิงสาวถอนใจก่อนจะเดินหันหลังจากไปอย่างปล่อยวาง นิชากลับมาที่ห้องรับรองอีกครั้ง ก็พบว่าทุกคนได้สั่งอาหารมารับประทาน และได้สั่งเผื่อให้เธอที่หนึ่ง คุณแม่รินน้ำเย็นแก้วหนึ่งวางไว้ตรงหน้า ประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเขาจะพาพวกเราไปบ้านพักรับรอง เห็นคุณพ่อบอกว่าเป็นบ้านพักริมทะเลเลยนะลูก หรือคะคุณแม่ หนูดีใจจังเลยค่ะ อยากเดินเล่นริมหาดมานานแล้ว เขาบอกว่าทะเลตอนกลางคืนนั้นสวยมาก นิชาดีใจเหมือนได้แก้ว เธอใฝ่ฝันอยากมีบ้านพักริมทะเลมานานแสนนาน และวันนี้ก็ได้พักบ้านริมทะเลสมใจนึก แม้จะเป็นการพักเพียงชั่วคราว แต่ก็ถือได้ว่า เธอได้ในสิ่งที่เธอต้องการสมความปรารถนาแล้ว ความแปลกที่ผสมกับความตื่นเต้นกับบรรยากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน นิชาบอกกับตัวเองว่า อยากจะซึมซับกับห้วงเวลาที่ดื่มด่ำอันแสนจะโรแมนติกไว้ให้นานที่สุด เธอจึงปฏิเสธที่จะร่วมเดินทางไปดินเนอร์กับคุณพ่อคุณแม่ที่สโมสรนายทหารในคืนนั้น แน่ใจนะยายนี้ว่าแกจะไม่ไปกับพ่อกับแม่ แน่ใจครับพ่อ และก็ไม่ต้องห่วงนะคะคุณแม่ แถวนี้เป็นเขตบ้านรับรองนายทหาร ไม่มีใครกล้าทำอะไรนี่หรอกค่ะ งั้นก็อย่าออกไปไกลนะลูก ดึกมากก็เข้านอนไปก่อน กว่าพ่อกับแม่จะกลับมาน่าจะดึก เดี๋ยวแม่เอาของกินมาฝาก ขอบคุณค่ะแม่ นิชาเดินเข้าสวมกอดแม่อย่างรักสุดหัวใจ คุณแม่ตบไหล่ลูกสาวเบาๆ ถ้างั้นพ่อกับแม่ไปนะลูกนะ
ค่ะคุณพ่อ
หาดทรายสายลม คลื่นทะเล ร่างสูงระหงของสาวสวยในชุดนอนบอบบางลายดอกลูกไม้สีชมพู เพิ่มผิวพรรณที่ขาวราวกับหินหยก ให้เปล่งประกายมากขึ้น หญิงสาวเดินทอดน่องไปตามแนวชายหาดที่มีคลื่นทะเลระลอกเล็กๆวิ่งขึ้นมาลูบไล้ปลายเท้าอย่างอ่อนละมุน หญิงสาวหยิบเปลือกหอยบนชายหาดทราย ขึ้นมาดูด้วยรอยยิ้ม ความมืดสลัวโรยตัวครอบคลุมพื้นที่ เพียงชั่วไม่นานก็เห็นพระจันทร์วงกลมโต ลอยเด่นขึ้นมาเหนือผิวน้ำทะเล แสงสีนวล โปรยสาดลงมาจนสว่างไสวไปทั่ว นิชามองผิวน้ำทะเลที่เต้นไหว สายลมที่โชยเข้ามาลูบไล้ผิวกายอย่างอ่อนละมุน เวลาได้ล่วงเลยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่าความเคลิบเคลิ้มของสาวน้อย ยังไม่ถึงจุดอิ่มตัวที่เธอเองปรารถนา นิชายืนกอดอกแหงนหน้าขึ้นฟ้า หลับตา ปล่อยให้สายลมลูบไล้ใบหน้าของเธออย่างอ่อนละมุนละไม ในภวังค์อันแสนจะดื่มด่ำ ไม่รู้จิตคิดไปเองหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาดลใจ ในยามที่หัวใจโหยหา เธอรู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆเข้ามาสัมผัสที่ซอกคอของตัวเองเบาๆความรู้สึกนั้นทำให้หัวใจของหญิงสาววาบหวิวจนขนลุกไปทั่วตัว เธอพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกจากหัวใจ แต่ความรันจวนมันได้ถาโถมเข้าใส่จนนิชาถอยหลังกลับเข้ามาก้าวหนึ่ง เธอถึงรู้และถึงกับสะดุ้งสุดตัวเพราะความรู้สึกได้บอกเธอว่าได้ชนกับร่างใครคนหนึ่งที่ยืนประชิดอยู่ด้านหลังของเธอโดยไม่ทันรู้ตัวล่วงหน้า
อุ๊ยใครน่ะ
และทันทีที่เธอเสียหลักก็มีสองแขนอันแข็งแกร่งกอดเอวเธอไว้
ขอโทษครับ
นิชาหันกลับมาอย่างตกใจสุดขีด แต่ไม่ทันที่เธอจะได้กล่าวอะไรทั้งสิ้น ร่างอันบอบบางของนิชาก็ถูกรั้งเข้ามาในอ้อมกอดของเขาทั้งตัว
อุ๊ยคุณ
จนแน่น
คุณ
ชายคนนั้นไม่ได้ปล่อยเวลาให้ล่วงเลย และริมฝีปากของเธอก็ถูกปิดสนิท ด้วยริมฝีปากของเขาคนนั้น โดยที่เธอไม่อาจขัดขืนหรือต่อต้านใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่ไม่อาจคิด ไม่คาดฝันว่าจะเกิดกับตัวเธอเอง แต่ก็เกิด ทั้งที่อยู่ในสถานที่ที่รับรองของทหารแท้ๆแต่กลับต้องมาโดนย่ำยีเสียเอง สิ่งที่ทำได้ในยามนี้ ในยามที่หมดหนทางต่อสู้ เมื่อหมดโอกาสที่จะร้องเรียกให้ใครเข้ามาช่วยเหลือในยามคับขัน
อย่าค่ะ อย่า อย่าค่ะ
สิ่งที่เธอทำได้ก็คือผลัก
อย่าค่ะ
หยิก ทุบ และหันหน้าหนี
อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน
แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะโดนเขาปิดไปทุกช่องทาง เพราะร่างกายอันกำยำและแข็งแรง ได้ล็อกแขนเธอแน่นจนไม่อาจกระดิกตัว ริมฝีปากของเขายังบดขยี้ที่ริมฝีปากของเธออย่างไม่ปล่อยวาง ไม่ให้พูด หรือแม้แต่จะให้หายใจก็สุดที่จะทานทน ที่สุด เธอก็ไม่อาจต้านทานลมพายุจากชายผู้นี้ที่โถมเข้ามาอย่างเต็มที่ นิชามือไม้อ่อนปวกเปียก ใจอ่อนระทวยสิ้นเรี่ยวแรง เธอเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ หมดแรงอยู่ในอ้อมกอดของเขาคนนั้น สองแขน ตกอยู่ข้างตัว ใบหน้าอันสวยสครานขาวละเอียดอ่อน ถูกละเลงด้วยจมูกปากและปลายลิ้น นิชาว่าวิวเหมือนจะเป็นลมจิตใจอ่อนละทวยไม่มีแรงแม้แต่จะขยับแขน รู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองลอยละลิ้วปลิวไปกับลม ปลายเท้าหลุดไม่แตะพื้น เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ในระหว่างความฝัน เธอมารู้สึกตัวอีกครั้งคล้ายกับว่าตัวเองโดนเขาอุ้มร่างมาวางไว้ที่ใดที่หนึ่ง และเมื่อแผ่นหลังได้สัมผัสกับความอ่อนนุ่ม เสียงเปิดสวิตช์ไฟ นิชาขยับเขยอเปลือกตาอันอ่อนแรงขึ้นมอง เธอเห็นร่างที่ไม่ชัดเจนของใครคนนั้น ลุกขึ้นไปเปิดไฟ พบแสงไฟส้มอ่อนๆสาดแสงสลัวไปทั่วห้อง เด็กสาวขยับ หวังว่าจะพยุงตัวขึ้น แต่โดนปลายนิ้วของเขาคนนั้น กดไหล่ไม่ให้ลุกขึ้น จากนั้นเขาก็โน้มร่างลงมาทาบบนร่างนิชาเบาๆ เขาผ่อนน้ำหนักเพื่อไม่ให้เธอรับน้ำหนักมากหนักเขาพิจารณาเรือนร่างเธอในระยะใกล้ ถึงแม้ว่า จะมีเสื้อนอนของเธอกั้นขวางไว้ แต่มันก็เป็นแค่เสื้อนอนบางๆ ที่เธอไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในปกปิดไว้เลย เขาก้มลงมาจนจมูกของเขาชนกับจมูกของนิชาเบาๆลมหายใจอุ่นๆของเขาพ่นลดใบหน้าของเธอห่างกันแค่เพียงหนึ่งนิ้วเท่านั้นเอง สวยเหลือเกิน สวยจนผมไม่อาจจะหักห้ามใจได้ ผมขอโทษนะ ที่ทำรุนแรงกับเธอ เขาพูดเบามากแต่นิชาได้ยินชัดเจน นิชาพยายามดิ้นขัดขืน
อย่าค่ะ
เสียงนิชาเล็ดลอดออกมาได้เพียงคำเดียว เขาก็กดริมฝีปากลงมาจูบที่ริมฝีปากของเธอจนสนิท แต่ครั้งนี้ จูบของเขาไม่รุนแรงและหักหานเหมือนตอนที่อยู่ริมหาด เป็นจูบที่ละมุนละไม มีความละเอียดอ่อน มีความซาบซ่านเสียวลึกไปตามเส้นเลือด เขาอ้าปากและสอดลิ้นเข้ามาเกี่ยวกระวัดที่ปลายลิ้นของนิชาจนสำเร็จ สังเกตที่เด็กสาวสะท้านกายเล็กน้อย ปลายนิ้วที่เรียวขาวกางออกและขยุ่มผ้าปูที่นอนจนแน่น เธอเผลอไผลไปกับรสจูบของเขาในบางช่วง เธอรู้สึกอบอุ่น และหายจากการหวั่นหวาดไปได้ในบางส่วน เธอมีความรู้สึกถึงปลายลิ้นที่เล็ดลอดเข้ามาในปากของตัวเอง จนตัวเองสะดุ้งพยายามใช้ลิ้นตัวเองดันออกไป จนรู้สึกว่ามันเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเสียวซ่าน จนต้องจับเส้นผมของเขาเพื่อจะดึงออก แต่กลายเป็นรูปไล้แทนจนเหนียวแน่น เขาอ่อนโยนมากขึ้น สังเกตว่า เขาไต่ปลายลิ้นมาที่ปลายคาง แล้วลากลงมาที่ซอกคอของเธอ จนขนลุกไปทั้งตัว เธอสะอื้นเงยหน้าหลับตาพริ้ม ตอนนี้เธอมีเรี่ยวแรงและพอจะผลักเขาออกไปจากตัวเอง แต่เธอกลับไม่ทำ ยังคงขยุ่มเส้นผมของเขาไปมา เสียงครวญครางจากริมฝีปากบางเรียวคู่นั้น
อย่าค่ะ ปล่อยฉันไปเถอะอย่าค่ะ อย่า
ไม่มีคำตอบจากเขา นอกจากริมฝีปากที่แสนจะวกวน เขาหลงระเริงอยู่บนเรือนร่างของนิชาอย่างดื่มด่ำทั้งมือและปากที่ซุกซนจนหญิงสาวต้องไขว่คว้าหาที่ยึดเหนี่ยว กระสันซ่านจนมิอาจจะทานทนได้อีกต่อไป หญิงสาวบิดตัวเร่าๆปล่อยให้เขาลุกล้ำบนเนินเนื้อของเธอ และก็ไม่ต้องพูดถึง ชุดนอนสีชมพูที่บางเบา ไม่สามารถปกปิดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเธอได้อีกต่อไป เธอรู้สึกว่าชุดนอนที่เธอสวมอยู่ นอกจากนั้นเธอไม่ได้ใส่อะไรมันแม้แต่ชิ้นเดียว เพียงเขาดึงมันเบาๆมันก็หลุดลงไปกองที่ปลายเตียงเป็นที่เรียบร้อย แสงไฟสลัว ทำให้เธอมองเห็นใบหน้าของเขา ถึงแม้ไม่ชัดเจน แต่ก็พอจะเดาได้ว่า เขาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดีคนหนึ่ง แต่เมื่อก้มมองร่างกายตัวเองก็ถึงกับใจหายว่า เพราะไม่มีอะไรปิดบังเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เนื้อหนังมังสาที่เต็มแน่น ความอวบอิ่มเกินคำบรรยาย ร่างขาวโพลนของเธอ ตอนนี้อยู่ภายใต้เรือนร่างของเขา ที่นอนคร่อมอยู่บนเรือนร่าง
อย่าค่ะ อย่าทำหนูเลย
เขาจับแขนทั้งสองข้างของเธอ
ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ
ไว้ไม่ให้ขยับ ใบหน้าเขาห่างจากเนินเนื้อไม่ถึงคืบ เขาจ้องมองด้วยสายตาที่หื่นกระหาย ก่อนจะฟุบหน้าลงไป คลุกเคล้าไปมาเหมือนแมลงที่ดูดดื่มเกสรดอกไม้จนเรือนร่างขาวโพลนนั้นผวาเฮือกครั้งแล้วครั้งเล่า
อย่าค่ะ อย่าทำหนูเลย ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ
เธอขอร้องเขาด้วยเสียงที่เบาบาง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ยินเสียงร่ำร้องนั้นเขายังคงละเลงใบหน้า บนร่างกายที่เต็มแน่น ไต่ลงมาที่หน้าท้องอันเรียบเนียนขาวผ่อง และหลุมสะดือของเธอก็กำลังเขม่วขึ้นลงทีๆนิชาผวาคว้าเส้นผมของเขาดึงทันที
อย่าค่ะอย่า คุณอย่าอย่าทำตรงนั้นค่ะ
ที่เธอรู้สึกว่าใบหน้านั้นไม่หยุดอยู่กับที่ และทำท่าจะลุกล้ำต่ำลงไปอีก แต่มืออันเรียวงามนั้น มันอ่อนแรงจนเกินไป ยิ่งดึง มันก็ยิ่งเลื่อนจากเนินหน้าท้องอย่างคนที่หิวโซ เป็นอาการของคนที่กระหายน้ำจนคอแห้งผาก
โอ้ย คุณ ขาคุณอย่า
และเขากำลังไขว่คว้าหามันบนร่างกายของนิชา หญิงสาวผวาร้องอู้อี้
อย่าค่ะคุณขาอย่าทำตรงนั้น
เสียงเธอไม่อาจหยุดจมูกปากของเขาคนนั้น โดยเฉพาะปลายลิ้นที่ซอกซอนไปทุกหลืบทุกซอกทุกซอย ตอนนี้ มันได้เจาะลึกเหมือนได้พบแหล่งน้ำบ่อใหญ่ ที่พอจะให้เขาได้ดื่มกิน และดูเหมือนยิ่งดูด มันก็ยิ่งมีน้ำหลั่งไหลอันชุ่มฉ่ำออกมาไม่หยุด เขาสับน้ำก้นบ่อจนเปียกแฉะไปทั้งจมูกและปาก
โอ้ย
เสียงครวญครางที่เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากอันเรียวบางของนิชา เธอแหงนหน้าหลับตาพริม
โอ้ยคุณ
นิ้วมืออันเรียวงามขยุ้มเส้นผมของเขา ดึง ดึงและดึง
โอ้ยคุณค่ะคุณ
เธอดึงอย่างแรงเพราะความเสียวซ่านจนเกิดอาการเกร็งไปทั้งร่าง
ขาอย่าค่ะ โอ้ย คุณขา
แขนและขากระตุก
คุณอย่าค่ะ
นิชาเผยอริมฝีปากสั่นระริก เหมือนอยู่ท่ามกลางความหนาวเย็นยะเยือก ลำคอมันแห้งผากอยากจะขอน้ำดื่ม
ยอมแล้วค่ะหนูยอมแล้ว
นิชาไม่รู้ตัวเลยว่าได้พูดอะไรออกไป เธอบิดร่างเป็นเกลียว ลำขาขาวอวบราวต้นกล้วยขยับออกจากกันโดยไม่รู้ตัว เสียงเปียโนบรรเลงเพลงดังมาแต่ไกล เสียงอันสุนทรีดังก้องกังวานอันแสนจะล้ำลึก มันปลุกเร้าอารมณ์ได้อย่างต่อเนื่อง ปลายนิ้วแต่ละนิ้วที่กดแป้นคีย์บรรพราวพริ้ว สุดแสนรันจวนใจ บางครั้งอ่อนหวาน บางครั้งก็กระแทกกระทั้นดุดันอย่างหนักหน่วง ท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนรุ่ม แต่ปลายนิ้วยังคงพลิ้วพรายบนแป้นคีย์ได้อย่างละมุนละไม หลายนาทีที่ชายหนุ่มคลุ้มคลั่งบนเนินบ่อน้ำน้อยบริเวณนั้น กระทั่งเขาอิ่มเอมแทบสำลัก จึงได้ขยับลำตัวขึ้นไปอยู่เหนือเรือนร่างของนิชา ซึ่งขณะนั้น นอนหายใจระรวยระดินเหมือนใจจะขาดร้อนๆยามนี้อาการขัดขืนใดๆไม่มีแล้วบนเรือนร่างที่ทอดยาวบนเตียงอันอ่อนนุ่ม เขาช่างเป็นคนที่มีจิตใจอันเยือกเย็น และไม่ตากละตากราม เขารู้ว่า เด็กสาวยังไม่สามารถตั้งสติได้ในยามนี้ จะเปรียบก็เหมือนสมันน้อยที่ตกอยู่ใต้อุ้งมือของราชสีห์ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด สิ่งที่เขาอยากได้จากเธอก็คือการสมยอม เขารอให้เจ้าหล่อนมีความพร้อมเสียก่อน โดยไม่มีการบังคับ เขาสังเกตจากอาการหายใจที่ผ่อนคลายมากขึ้น รอจนเธอหยุดอาการดิ้นรน จึงโน้มใบหน้าลงไปใกล้ๆใช้ปลายจมูกคลึงปลายจมูกของนิชาช้าๆใต้แสงไฟสีส้มที่สาดมากระทบร่างที่เปล่าเปลือยของคนทั้งคู่ ที่ทาบซ้อนกันจนเป็นร่างเดียวกัน เขาใช้ท่อนแขนวางรองพื้นเพื่อไม่ให้เธอรับน้ำหนักตัวของเขามากจนเกินไป เขาเอื้อมมือใช้ปลายนิ้วเคลียร์ไรผมให้เธออย่างทนุถนอม สองนิ้วหัวแม่มือรูปคลึงระหว่างคิ้ว เอามือสองข้างประคองแก้มอิ่มขาวอมชมพู หน้าอกที่แนบชิด ใบหน้าที่เกือบจะชน ลมหายใจที่พ่นรดใบหน้ากันและกันจนรู้สึกได้ นิชาเหลือบตามองพิจารณาใบหน้าเขาอย่างท่วนที และบัดนี้ เธอแน่ใจอย่างชัดเจนแล้วว่า ใบหน้าอันคมคายจมูกที่โด่งเป็นสัน เขาคือผู้ชายที่เธอพบเมื่อตอนเช้าที่สนามบิน
คุณคนที่หนูพบเมื่อตอนเช้า ใช่จ้ะที่รัก เราเคยพบกันแล้ว แล้วตอนนั้นทำไมไม่ทักหนูคะ ไม่รู้สิ ผมคงจะประมาทจนไม่กล้า แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงได้กล้าทำอะไรแบบนี้กับหนูคะ
เขายิ้ม ยื่นปากลงไปจูบที่ริมฝีปากของนิชา
ผมกลัวจะไม่ได้เจอคุณอีก แล้วคุณไม่กลัวหนูโกรธคุณหรือคะ กลัวสิ แต่กลัวว่าเราจะไม่ได้พบกันอีกมากกว่า
เขาจูบที่ริมฝีปากเรียวบางของนิชาอีกครั้ง และครั้งนี้ นิชาก็ไม่ได้ปฏิเสธ เธออ้าปากรับปลายลิ้นของเขาที่ม้วนกระวัดเข้าหากันอย่างง่ายดาย สองแขนเรียวขาวของเธอ โอบรอบคอของชายหนุ่มไว้แน่น ในเพลาอันแสนจรัญจวน ฝนได้ตั้งเขามาที่มุมขอบฟ้า ทันทีที่เขาขยับตัว นิชาก็เบนหน้าหันไปอีกทาง จนริมฝีปากของคนทั้งคู่หลุดออกจากกัน ลมหายใจที่หอบถี่ จนเห็นร่างนิชาไหวกระเพื่อม ชายหนุ่มมองร่างอันงดงามของเธออย่างหิวกระหาย ก่อนที่พายุร้ายจะกระจายก้อนเมฆสีดำ คืบคลานเข้ามาถึง เสียงกรนคำรามของฟากฟ้า แสงสว่างแปรปรางแตกเป็นแฉกบนพื้นฟ้าสีดำและแล้ว พายุฝนก็วิ่งเข้ามาสาดซัด บนผืนมหาสมุทรเกิดคลื่นยักษ์พร้อมเสียงคำรนคำรามดังสะท้านไปทั่วมหาสมุทร เรือลำน้อยยังคงลอยอยู่เหนือคลื่นน้ำที่กำลังเกิดพายุอันบ้าคลั่งสองหนุ่มสาวกำลังช่วยกันพายช่วยกันงัด เพื่อประคองเรือไม่ให้คว่ำกลางคลื่นน้ำ ที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง แต่พายุ กับเรือลำน้อยจะเหลืออะไร ที่สุด เรือลำนั้นก็คว่ำลง หนุ่มสาวทั้งคู่ ผวาเข้าหากัน กอดคอกันจมน้ำไปด้วยกันทั้งคู่ เวลาผ่านไป กว่าพายุจะผ่านพ้น ก็เกินเวลาไปไม่รู้นานเท่าใด ชายหนุ่มพลิกตัวลงนอนหงายข้างๆเธอในอาการเหนื่อยหอบ และไม่ต่างจากนิชา ที่ปล่อยมือทั้งสองข้างลงข้างตัวในอาการเหนื่อยหอบเช่นกัน กว่า1 ชั่วโมงที่เวลาผ่านไป เหมือนทุกอย่างได้ถูกหยุดเวลาเอาไว้ไปชั่วขณะหนึ่ง นิชาเผยอเปลือกตาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองยังคงนอนเปลือยเปล่าอาบแสงไฟสีส้ม บนเตียงอันอ่อนนุ่มอยู่ที่เดิม ข้างๆเธอก็ยังคงมีชายที่เธอเพิ่งรู้จัก นอนหายใจรวยระริน หลับสนิทอยู่ข้างๆ เธอยอมรับว่าเริ่มแรก เธอหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนมือไม้อ่อนแทบช็อก แต่หลังจากเหตุการณ์ได้ผ่านพ้นไป ทำให้เธอรู้สึกว่า ชายคนที่นอนข้างๆเธอ ไม่ใช่คนที่แปลกหน้าต่อเธออีกต่อไปแล้ว เธอเคยพบเขาแล้วเมื่อตอนเช้า และก็ยอมรับว่า เขาเป็นผู้ชายที่อยู่ในจินตนาการของเธอมาตลอด หญิงสาวคว้าผ้าขนหนูที่วางอยู่ด้านข้างมาปกปิดหน้าอก พลิกตัวตะแคงช้าๆ และแผ่วเบา เพื่อไม่ให้ใครคนนั้นตื่น เธอมองและพิจารณาใบหน้าอันคมสันของเขาด้วยรอยยิ้ม
ฉันหวั่นหวาด ฉันกลัว และฉันก็ตกใจมาก
นิชานิ่งมองคิดในใจ
แต่ความอ่อนโยนของคุณ ความนิ่มนวลไม่รีบเร่ง และความอึดและอดทนที่คุณมอบให้ฉัน ทำให้ฉันไม่สามารถเก็บอารมณ์ตัวเองได้เลย นอนหลับให้สบายนะคะที่รัก ฉันไม่อาจอยู่กับคุณทั้งคืนได้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องนี้เข้า ท่านคงไม่ยอมแน่นอน ฝันดีค่ะ
นิชายื่นริมฝีปากจุ๊บที่แก้มของเขาอย่างเบาที่สุด ก่อนที่จะขยับตัวลุกขึ้นยืน สวมเสื้อนอนชุดเดิม ก้าวออกไปอย่างแผ่วเบา ที่สนามบินออสเตรเลีย การเดินทางกำลังจะเริ่มขึ้น หลังการประชุมร่วมระหว่างนายทหารระดับสูงทั้งสองฝ่ายจบสิ้นลง นายพลเรวัตพร้อมภรรยาและนิชาลูกสาวคนสวย ที่มีเที่ยวบินกลับพร้อมกับนายทหารที่มาพร้อมกันหลายๆคน ขณะนั้น ท่านนายพลได้เหลือบไปเห็นรองแม่ทัพทหารบกที่มาเที่ยวบินก่อนหน้าเขา แต่ต้องกลับเที่ยวบินเดียวกัน เดินเข้ามาพอดีจึงรีบปรี่เข้าหา โอ้รองเนตรมาเหมือนกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี ดีใจที่เจอท่านเข้าอย่างบังเอิญ อ้าวท่านเรวัตไปไงมาไงกันล่ะครับนี่ ประชุมร่วมแม่ทัพนะครับ พลโทเรวัตจับมือกับรองเนตรอย่างดีใจ แล้วนี่ภรรยาหรือครับ
รองเนตรชี้ไปที่ภรรยา
ท่านเรวัตหันมาพยักหน้าแล้วชี้ไปที่นิชา ครับ ภรรยาผมเอง และนี่ นิชาลูกสาวผมครับ
รองเนตรหันมามองนิชาถึงกับตาโตอ้าปากตะลึง
โอ้โห ลูกสาวสวยน่ารักมาก มาเรียนหรือหนู
มาเที่ยวกับคุณพ่อค่ะ มาคนเดียวหรือคะ
ประโยคท้าย นิชาเอ่ยปากถามอย่างเกรงใจ ท่านรองเนตรยิ้มแต้ มากับลูกชายเจ้าหนูนั่นไงเขามานั่นแล้ว หญิงสาวหันไปมองตามที่ท่านรองเนตรพยักหน้าบอก และสายตาของเธอก็พบกับเรือนร่างที่สูงโปร่งได้สัดส่วนของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินเข้ามาถึงพอดี เขาเดินเข้ามาโค้งคำนับให้ท่านเรวัตและภรรยา และหันมายิ้มให้กับนิชา หญิงสาวรู้สึกเสียววูบเข้าไปถึงหัวใจมองเขาด้วยสายตาที่ไม่กระพริบ
คุณคือผู้ชายคนนั้น คนที่ฉันพบที่สนามบินครั้งก่อน
ผมร้อยเอกชานนท์ครับ